จะทำให้บอนสีของท่านผู้ชมที่ปลูกไว้ที่บ้าน มีใบดก ใบสวย แตกหลอด แตกหน่อเยอะเต็มกระถาง ลดการทิ้งใบ ไร้แมลง หนอนศัตรูพืชทุกชนิดมารบกวนค่ะ ถุงดริปหรือถุงชงกาแฟ มีขั้วเหนียวแข็งแรงค่ะ สามารถที่จะใช้ช่วงไหนก็ได้ค่ะ ที่ทุกท่านผู้ชมสะดวก
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาว บางพื้นที่อากาศก็เริ่มเย็น ท่านผู้ชมทุกท่านเตรียมรับมือสำหรับการปลูกบอนสีในหน้าหนาวกันแล้วหรือยังเอ่ย ซึ่งทุกท่านผู้ชมก็ทราบดีอยู่แล้วว่าการเลี้ยงบอนสีในหน้าหนาว บอนสีส่วนใหญ่มักจะมีการทิ้งใบและพักหัว เพราะในหน้าหนาวอากาศจะมีความชื้นน้อย ในหน้าหนาวนี้ก็จะมีผลกับการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดเลยค่ะ การปลูกบอนสีในหน้าหนาว ต้นก็ได้ทำคลิปหลายๆคลิปแชร์ไปแล้ว ท่านใดสนใจก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเดิมได้เลยค่ะ บอนสีกระถางนี้น้องมีชื่อว่าบอนสีสาวนครชัยศรีต้นลูกจะเห็นว่าน้องมีใบสวย ใบดก แตกหลอดแตกหน่อเต็มกระถาง แถมยังมีการกัดสีที่สวยมากๆเลยค่ะ นอกจากบอนสีสาวนครชัยศรีต้นลูกแล้ว วันนี้ต้นยังนำบอนสีดารานพรัตน์มาโชว์ผลงานหลังจากที่ทำการเปลี่ยนกระถางไปเมื่อ1เดือนที่ผ่านมาค่ะ บอนสีดารานพรัตน์สวยไหมคะท่านผู้ชม และทุกท่านผู้ชมจะเห็นได้ว่าบอนสีดารานพรัตน์กระถางนี้ น้องมีใบดกถึง 8 ใบด้วยกันเลยค่ะ ไปค่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมปุ๋ยสูตรบำรุงบอนสี สูตรที่ทำง่ายๆในวันนี้พร้อมกันเลยค่ะ ทุกครั้งก่อนทำการใส่ปุ๋ยแนะนำให้ทำการพรวนดินก่อนค่ะ การพรวนดินจะช่วยทำให้บอนสีมีระบบรากที่ดี เมื่อมีระบบรากที่ดีจะทำให้สามารถชอนชัยหาอาหารได้เยอะ ดังนั้นจึงทำให้บอนสีโตเร็วแข็งแรงค่ะ ส่วนผสมหนึ่งเดียวในวันนี้นั่นก็คือกากกาแฟค่ะ และนี่ก็คือถุงดริปหรือถุงชงกาแฟ ชงกาแฟเสร็จแล้วอย่าทิ้งนะคะนำไปตากแดดให้แห้งแล้วนำมาใช้รองที่ก้นกระถางสำหรับปลูกต้นไม้ค่ะ ให้ใช้กาแฟปริมาณเพียง1ช้อนโต๊ะต่อ1กระถางปลูกบอนสีเท่านั้นค่ะ โดยนำกากกาแฟโรยไปรอบๆกระถางปลูกน้องบอนสีได้เลยค่ะ ซึ่งในกากกาแฟนี้จะอุดมไปด้วยแร่ธาตุและสารอาหารที่สำคัญสำหรับต้นไม้รวมถึงบอนสี จะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ที่เป็นประโยชน์ต่อการเร่งการเจริญเติบโตของบอนสี มีธาตุแมกนีเซียม ธาตุแคลเซียม รวมถึงสารอื่นๆอีกมากมาย นอกจากจะใช้ในการบำรุงบอนสีและต้นไม้แล้วยังช่วยในการไล่แมลงศัตรูพืชต่างๆ แถมยังสามารถที่จะนำไปผสมกับดินปลูกได้เลยค่ะ กากกาแฟสามารถที่จะใช้กับบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับไม้กินผล ช่วยให้ต้นไม้มีการแตกกิ่งแตกก้าน ใบดกใบใหญ่เป็นพุ่มเป็นกอ ติดดอกออกผลมีขั้วเหนียวแข็งแรงค่ะ และนี่คือต้นมะเดื่อฝรั่งค่ะกำลังติดลูกเลย หลังจากที่โรยกากกาแฟเสร็จแล้วไม่ต้องรอเวลานะคะ เราสามารถรดน้ำได้เลย ข้อดีอีกอย่างหนึ่งสำหรับปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ช่วงไหนก็ได้ค่ะ ที่ทุกท่านผู้ชมสะดวก เสร็จเรียบร้อยสำหรับการบำรุงบอนสีในวันนี้ ซึ่งบอนสีทุกต้นในวันนี้เป็นบอนสีที่ตั้งโชว์ไว้หน้าบ้าน และเป็นบอนสีที่เลี้ยงนอกตู้ ดังนั้นบอนสีทุกต้นเขามีความแข็งแรงมากๆเลยค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมใช้กากกาแฟบำรุงบอนสีและต้นไม้เป็นประจำแล้ว จะทำให้บอนสีของท่านผู้ชมที่ปลูกไว้ที่บ้าน มีใบดก ใบสวย แตกหลอด แตกหน่อเยอะเต็มกระถาง ลดการทิ้งใบ ไร้แมลงหนอนศัตรูพืชทุกชนิดมารบกวนค่ะ สำหรับความถี่ในการใช้ปุ๋ยสูตรนี้สามารถที่จะใช้ได้ทุกๆ 7 วันเลยค่ะ ต้นขอเพิ่มเติมในส่วนของประโยชน์ของกาแฟ นอกจากที่จะทำปุ๋ยบำรุงต้นไม้กำจัดแมลงศัตรูพืช ทุกชนิดแล้ว กากกาแฟยังช่วยดับกลิ่นอับชื้นภายในบ้าน ดับกลิ่นคาวบนเขียงบนมีด และประโยชน์อื่นๆอีกมากมาย ดังนั้นเมื่อชงกาแฟเสร็จแล้ว กากกาแฟอย่าทิ้งให้เลอะเทอะนะคะนำไปตากแดดให้แห้งแล้วนำมาทำปุ๋ย และประโยชน์อื่นๆ ดังที่ต้นได้กล่าวมาได้เลยค่ะ กากกาแฟถือว่าเยี่ยมจริงๆสำหรับท่านใดที่ไม่มีกากกาแฟก็สามารถที่จะใช้กาแฟซองนี่แหละค่ะ เทน้ำร้อนใส่ลงไปในกาแฟซอง รอให้น้ำเย็น แล้วนำน้ำกาแฟซองมาราดรดที่โคนต้น หรือจะฉีดพ่นทางใบทำเป็นปุ๋ยน้ำกาแฟ ก็ได้เช่นกันค่ะ นอกจากการทำปุ๋ยจากกากกาแฟหรือกาแฟซอง บางท่านผู้ชมอาจจะใช้กากชาก็ได้เช่นกันค่ะ เพราะคุณสมบัติประสิทธิภาพของสารอาหารและแร่ธาตุที่มีอยู่ในทั้ง3ส่วนผสมนี้เหมือนกันค่ะ ต้นอาจจะพูดรายละเอียดประโยชน์ของกากกาแฟค่อนข้างเยอะ แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าไม่อยากให้ทิ้งกากกาแฟ เพราะเสียดายเก็บมาทำประโยชน์ได้มากมายหลายอย่าง ดังที่กล่าวมา และหวังว่าทุกท่านผู้ชมที่รักการปลูกบอนสีอย่างเราๆ คงนำกากกาแฟมาทำปุ๋ยบำรุงบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดทั่วกันค่ะ รายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ต้นก็หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับทุกท่านที่มีใจรักในการปลูก ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
คือไอ้ ผมไม่ได้เข้าการ แล้วผมรอมาแล้ว ไม่เป็นไรคน โอเค ครับผม